วันนี้มาอยู่กับเบอร์ ห้าสิบเก้า นะครับ เป็น เอ เค เจ็ดสี่ ยู นะครับ ตัวนี้นี่ยาวๆแบบนี้นะครับ พับพานท้ายได้นะครับ ตัวนี้แบตด้านในนะครับ เป็นแบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์ เวลายิงมี blowback ด้วยนะครับ แบบนี้ ดึงโหลดกระสุนได้ด้วยในการดึงคันล่างตัวนี้
เย็ด
โคตรเท่ มา เดี๋ยวเราลองยิงกัน ความแรงนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ เอฟ พี เอส เลยนะครับ กระสุนเนี่ยอยู่ได้ประมาณสัก สองร้อยถึงสามร้อย ลูกนะครับ ถือว่าเยอะเลย นี่เปิดฝาด้านบนนะ อย่าไปใส่ที่รูตรงนี้นะ บอกแล้วนะ <laughs> ใส่แมกกาซีนนะครับผมให้ง้างสลักตัวนี้ขึ้นด้านบนก่อน แล้วกดล็อกเข้าไปแน่ปรับโหมดนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ จะเป็นยิง semi-auto นะครับผม และยิง auto โดยการปรับโหมดตรงกลางนะครับ ปรับด้านบนจะเป็น safety ไกจะแข็งเนาะ แบตเตอรี่นะครับให้กดปุ่มนี้นะครับด้านบนปุ๊บแล้วดันขึ้นมาได้เลย มันจะมีสลักล็อกไว้ให้อยู่แล้วนะครับแบบนี้แล้วก็ดึงแบตเตอรี่ออกมาเปลี่ยนได้เลยนะครับส่วนพานท้ายนะครับให้กดปุ่มนี้นะครับผมกดปุ๊บเราสามารถพับพานท้ายนี้มาเก็บได้นะครับนี่โอ้โห มันเท่ส่วนปลายปืนนะครับเป็นแบบเกลียว สิบสี่ มิลนะสามารถถอดกระบอกนี้เปลี่ยนได้เป็นแบบกระบอกเอ่อ taser หรือจะเป็นกระบอกไฟมีควันหรือจะเป็นกระบอกแฟลชก็ใช้ได้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็ดูในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ